สวัสดีครับ เช้าวันที่ ห้า นะครับ เรายังอยู่กันที่เมืองโอซาก้ากันเหมือนเดิม สำหรับโปรแกรมแรกของวันนี้นะครับ เราจะขึ้นกันไปที่ตึกอูเมดะสกายบิลดิ้งเพื่อชมวิวเมืองโอซาก้าจากบนตึกระฟ้ากัน แหม ขยันหาความสูงกันจริงเชียว สำหรับตึกอูเมดะสกายบิลดิ้งนะครับ จะเป็นตึก สอง ตึกที่มีทั้งสำนักงาน ร้านค้า โรงภาพยนตร์ และเชื่อมติดกันด้านบนตรงจุดชมวิว ซึ่งภายในจุดชมวิวเนี่ยก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาของตึก มีร้านค้า แล้วก็มีกาชาปองของตึกให้กดด้วยนะ พอขึ้นมาชั้นบนเราก็จะเจอกับ Floating Garden เป็นจุดชมวิวที่มีทางเดินวนเป็นวงกลม ซึ่งสามารถชมวิวเมืองโอซาก้าได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เห็นว่าวิวตอนกลางคืนบนนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับ เราเห็นมีโซนหนึ่งให้ผูกกุญแจคู่รักเหมือนกับที่เกาหลีด้วย แต่ตอนนั้นเราอาจจะไปเช้าเกินไป เขาก็เลยไม่เปิดให้ลงไปตรงนั้นกันนะครับ เรายังคงขยันหาความสูงกันต่อเนื่องนะครับ หลังจากลงมาจากอูเมดะสกายบิลดิ้งแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ชิงช้าสวรรค์ HEP FIVE กันต่อเลย ชิงช้าสวรรค์ HEP FIVE นะครับ ถ้าเทียบกับเทมโปซานที่พวกเรานั่งกันแล้วเมื่อวานเนี่ย ถือว่ามีขนาดที่เล็กมากๆ แต่เนื่องจากชิงช้าสวรรค์แห่งนี้ตั้งอยู่บนชั้นบนสุดของห้าง ทำให้วิวที่เห็นเนี่ย ก็สูงพอที่จะทำให้น้ำตาลตัวสั่นได้เหมือนกัน หลังจากชมวิวสูงก็จนพอใจแล้วเนี่ย พวกเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นกันนิดหน่อยกันที่จอยโพลิสนะครับ ซึ่งน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะได้ข่าวมาว่าที่แห่งนี้ได้ปิดไปเรียบร้อยแล้วในปัจจุบัน สำหรับคนที่จะมาเที่ยวโอซาก้านะครับ เรามีบัตรใบหนึ่งจะแนะนำ นั่นก็คือชวิง บัตรโอซาก้า Amazing Pass บัตรมหัศจรรย์ที่จะสามารถพาคุณเข้าแลนด์มาร์คทั่วเมืองได้ในบัตรเดียว สำหรับสายแลนด์มาร์คนะครับ เพียงมีบัตรนี้ก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วล่ะครับ เพราะมันสามารถใช้เป็นบัตรเข้าสถานที่ต่างๆได้ และยังใช้เป็นส่วนลดค่าเข้าได้หลายที่ด้วย อูเมดะสกายบิลดิ้งของวันนี้เราก็ใช้บัตรนี้เข้านะครับ ไคยูคังเมื่อวานก็ใช้บัตรนี้เป็นส่วนลดเช่นกัน สำคัญขนาดนี้ฮะ แต่ตอนเช้าเราดันทำหายซะงั้น ต้องวิ่งกลับทางเดิมเป็นกิโลเลย โชคดีที่ตกอยู่ตรงทางม้าลายและยังไม่มีคนเก็บไป เกือบแล้วเกือบแล้ว สำหรับโปรแกรมถัดไปนะครับ เป็นหนึ่งในที่ที่เรารอคอยมานาน คือตั้งแต่ทำ plan นะครับ ก็ได้ request ไว้กับเพื่อนๆเลยว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ต้องมาให้ได้ นั่นก็คือ PokemonCenter นั่นเอง เขาบอกเลยครับว่านี่เป็นเกมที่เรารักที่สุดเลยล่ะ โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ตื่นมาดูการ์ตูนทุกวันหยุด และยังเป็นเกมที่เราเล่นกับเครื่องเกมบอย ซึ่งเป็นเครื่องเกมเครื่องแรกในชีวิตด้วย แต่ถ้าใครคิดว่าเราจะมาหมดตัวกับที่นี่แล้วก็คิดผิดนะครับ อย่างที่เคยบอกเราไม่ใช่สายช็อป เน้นมากินบรรยากาศเสียมากกว่า และไม่ใช่คนที่อินกับพวกสินค้าที่เอาหน้าตัวละครไปแปะด้วย ชอบของที่ตัวละครในเกมใช้จริงๆมากกว่า ไม่รู้ว่าเป็นอิทธิพลจากการที่เคยคอสเพลย์มาก่อนหรือเปล่านะ แต่จะกลับไปมือเปล่าก็คงไม่ได้ สุดท้ายเลยได้ Pokemon ลูกหนึ่ง ตุ๊กตาโมคุโร่ ตุ๊กตาฮิโตโมชิ และพวงกุญแจมิมิคิวกลับไป เป็นคนชอบ Pokemon ผีนะครับ ใช้ถนัดมือดี แต่กลัวผีมาก เอ้า งงไหม สำหรับช่วงที่เราไปนะครับ เป็นช่วงที่ Pokemon ซันมูนภาคใหม่ล่าสุดของเกมเพิ่งออกได้ไม่นาน PokemonCenter จะมีธีมของทวีปอโลล่าซึ่งจะออกฮาวายหน่อยๆ แล้วก็มีลูนาล่ากับโซกาลิโอเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับเราในวันนี้ ต่อจากเนี้ยเพื่อนๆอยากจะไปไหน อยากจะช็อปอะไร เรา say yes หมดเลย happy ละหลังจากผู้ปกครองทั้งสี่ลากเด็กคนนี้ออกมาได้ พวกเราก็เดินเล่นกันแถวนัมบะต่อ แวะย่าน Dotonbori ถ่ายรูปกับป้ายกุริโกะยอดนิยมสักหน่อย คนเยอะมากเลย ย่านแห่งนี้เกิดขึ้นเมื่อคศหนึ่งพันหกร้อยสิบสอง จากโครงการขุดขยายแม่น้ำเชื่อมกับแม่น้ำสายอื่น เพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้า ส่วนชื่อย่านก็มาจากแม่น้ำ Dotonbori สายนี้แหละ เนื่องจากเวลาเหลือนะครับ พวกเราก็เลยไป survey แถวชินไซบาชิ แล้วก็เดนเดนทาวน์กันด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโปรแกรมของวันสุดท้ายนะครับ สำหรับเดนเดนทาวน์นะครับ ถือว่าเป็นย่านอากิฮาบาระแถบคันไซเลยทีเดียว ใครที่ชอบการ์ตูนหรือเกมแนะนำให้แวะมาดูนะ โปรแกรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ มีเวลาเหลือให้นอนกันอย่างเต็มอิ่มเลย พรุ่งนี้เราจะได้มีแรงลุยกันเต็มที่ เพราะเราจะไป Universal Studios หนึ่งในไฮไลท์ที่ทุกคนตั้งตารอ จะเป็นยังไงนั้น รอชมกันได้เลย